คืนวันศุกร์นี้นะคะ ก็เตรียมมามันกันต่อกับละครสิงห์สั่งป่าค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของดาวพรายกับอดีตลูกน้องที่เปลี่ยนข้างไปเข้าข้างกับคนร้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉากนี้ค่ะน้องโต๊ดอัครรัตน์นะคะ พยายามไล่ล่าตามแก้แค้นน้องพิ้งค์พลอยปภาวดีอย่างหนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ ซึ่งแม้ตอนนี้โต๊ดนะคะ จะมีพลังเยอะแต่ก็มีจุดอ่อนให้นางเอกเขาจับได้ค่ะ บอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่มันมาก ๆ ใครที่อยู่ทีมดาวพรายรับรองมันสะใจแน่นอนค่ะ
ผมเล่นได้ผม เล่นได้ทุกบทบาท
คือหน้าโหดเล่น comedy ไม่ได้แล้ว
<laughs> หน้าโหดแต่โหมดคิตตี้นะ
จะฆ่าให้ได้ครับเพราะว่าดาวเนี่ยเป็นคนยิงเราต้องบอกก่อนดาวดาวเนี่ยก็คือแบบเรารักขนาดเนี้ยเราทำเพื่อดาวมาตลอดเราอยู่ในแก๊งเนี่ยดาวไม่เคยเห็นความดีเราเลย แต่พอสิงเข้ามาเนี่ย เหมือนเราถูกเขี่ยหัวทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่าได้
อ่าได้
ฆ่าเราใช่ไหมได้
คือตอนแรกที่เราเจอเขาอะเราก็แบบเฮ้ยทำไมต่อยไม่เข้าเลยเขาไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยจุดอ่อนของเขาเราก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน แต่ว่าต้องรอติดตามว่าตรงไหน
อ่าครับผม
เออ
ห้ามพลาดเด็ดขาดโค้งสุดท้าย สาม ตอนจบแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ได้ครับ